เตนี่กี่นะ เตกัวไปทะเลเจ็ดดื้อเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดเป็นที่ตัวก็ไป7007นะคือน้อยเลยก็ตัวซอตัวใส่ให้กับมักเจ็ดนึงน้องมัก70ไอ้ตัว07นึงนั่นเลยตายโหแต่น้องไอ้ที่ตัวลงไป ตัวลงไปเจอ
พี่มดไปเดินเที่ยว
เฮ้ยที่ไหน
ชีลาดเลยจะพาไปเดินชีลาดเลยพี่มด
จะไปอาบน้ำ
พาไปอาบน้ำพี่มดเขามีแผลตรงนี้นานแล้วเลยนี่ ไม่หายสักที เดี๋ยวทายาอีกหน่อย
อ้วน
ต้องใช้เสียง <laughs> ชีลาด <laughs> ได้ยินเสียงดังชีลาด
เดินเดินเดินน้อง
<laughs>
เราชูนก็น่าเกิดเลย
ดึงลูกดึงดึงดึง
ยังไม่ให้ดึงแล้วเอาส่งมาแล้ว
ไปเดินก่อนสักพักหนึ่งเดินทุกวันแม่บอกเดินทุกวันขาจะได้แข็งพนวะ <laughs> ว่าจะหัดพ่อควานก็พ่อควานหายอีกแล้ววันนี้3 วันแล้วพ่อควาน ไม่รู้เป็นยังไง
มามันละนี่ทำยังไงนี่ไม่มาเลยนี่
เดินตามก้นพี่มดไป
สร้างเพิ่มซ้ำซ้อนนั่นเต้งานน่าลอง
ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลัง
ว่าเด้อใครไม่ได้ไปถึง
ไปไปจะไปก็เดินมา มาแต่เจ้าบีนะเจ้าซีล่ะ ภาพชัดอีกหรือเปล่าเนาะเมื่อวานถ่ายคลิปภาพไม่ชัดเลยโทรศัพท์ เจ้าบีวิ่งตาม เจ้าซีก็มา มาด้วยบ่นั่น เจ็บขาแล้วนี่กัดกันด้วยนี่ กัดกันทั้งวัน นู่นพี่มดเดินไปถึงนู่นแล้วค่ะนู่น นู่นพี่มดเดินไปถึงนู่นแล้วค่ะแม่แม่ดูเจ้าบีของเราเดินนำหน้าไปเลย รู้ไหมนั้นว่าเราจะไปไหนกันนะบี เดินเร็วมากเลยพี่มดวันนี้ อุ้ยดินสวย เอาดินไปลงจักคันบ่ เขาจะ พ่อควานบอกให้เอาดินไปลงให้หน่อยจักคันหนึ่งเพิ่นว่า เอ้ยจะกินน้ำหมดนั่น ลงไปเลยพี่มดลงไปเลย บีซี่ น้ำไม่ท่วมพี่มดเลยนะคะแม่ๆดูเดินโอ้เดินเร็วดิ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 ว อยู่ที่ควานนะคะบังคับด้วย ว่าอยากให้เดินเร็วเดินช้าอยู่ที่ขาควานด้วยไปไหนนั่นโอ้ยไปกลางเลยนั่น ไม่ท่วมพี่มดเลย ดูพี่มดเล่นน้ำ ภาพสวยๆกับพี่มดสุดหล่อ ดูเล่นดูเล่น ดูเล่น <laughs> ดูพี่มดเล่นน้ำ ผุดโผล่ผุดโผล่ บื้อ ไม่ท่วมเลย ดูน้ำสะเทือน พอแล้วบ่นั่นโอ้พอ อู้ยโดนตกหลุมตกหลุมตกหลุม เบาเบาเบา
บนก็ได้บนได้
ฮะ
บนก็ได้ไม่รู้ โอ้ยโอ้ยจุ๊
<laughs> ได้กลิ่นช้างพลายบ่ ได้กลิ่นช้างพลาย โอ้ ทำไมไปจอดแล้วนะไม่กล้าลงน้ำบนนั้น <laughs> มีนิ่งมีนิ่งไปบีซีไปเดินตามพี่มดมา เดินให้ทันพี่มดเลยวิ่ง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  วิ่งบีซีวิ่งวิ่ง วิ่งมาลูกเลยเร็ว พี่มดเขาเดินเร็วนะ จำอ้าวจำอ้าว จำอ้าวจำอ้าว5 โมงแล้วยังร้อนอยู่เลยนี่
บุญ
เคยได้กินเด้ขี่มาก็แวะเลยพี่มด เพราะควานใหม่ของเราก็ยังไม่ออกมาเลย
ผม บุญ เข้านะก็ว่าจะที่
ไม่กลัวน้ำบาดบ่นะพี่มด
เยียบ
น้ำ อุ้ยลงไปกินในสระนู่นนะ
ยาว
มือพี่มดยาว จะลงไปไหนนั่น
ร้อย
ถอยลูกถอยไม่ยอมนั่นน่ะ
นี่ หน้าตาย่องๆนะ
เขาค่อยๆกินค่อยๆใส่ปากเพราะว่าต้นนี้มันเป็นหนาม เขาเรียกอะไรนะ ชะอมช้างบ่
เรือไอ้ เนี่ย
มาเดินมา เมื่อเช้าเจ้าบีโดนเขากัด ไปโดนเขากัดมา ไปวิ่งใส่หมาตัวใหญ่โดนเขากัดคิ้วขาดเลยนั่น นั่นนั่นเห็นไหมดื้อนั่นดื้อบี้มานี่ มานี่มานี่ เข้าไปจะโดนเขากัดอีกนั่นน่ะ เจ้าบีโดนหมาตัวใหญ่กัดคิ้วขาดหน่อยหนึ่งร้องเสียงดังจ้ากเมื่อเช้า เดินไปหาโมเจแล้ว พี่มดของเราก็ยังยืนกินชะอมช้างอยู่ มือยาว ขานี่ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง แม่มดก็กลัวจะตีลังกาลง เสียวเสียวเสียว ถ้าได้ลงไปกินในน้ำนั่นนะโอ้คือสิถูกใจเนาะพี่มด ในน้ำเขียวปืดเลย ช่วงนี้พี่มดได้เดินทุกวันนะคะอดีตพ่อควานเขาพาน้องออกเดินทุกวัน รอลูกชายไม่มาเขาก็พาเดินเองเลย เจ้าบีเจ้าซีก็โอ้ยวิ่งตามตลอดดูนนวนไปวนมาตอนนี้พี่มดกับบีซีเริ่มจะชินกันแล้ว อยู่ด้วยกันตลอดเห่าตลอดเลยบีซี ภาพชัดหรือเปล่าเนาะไม่ใช่ภาพมัวเหมือนเมื่อวานอีกบ่นี่ ไปเลยไปบีบีมานี่นี่มาดูดิมาดูคิ้วหนูแตกมาให้แม่ดู มานี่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  นี่ไปโดนเขากัดมาเจ้าซีออกสิ นี่จะดูหัวเจ้าบีหน่อยอู้ไม่มีอะไรกินนี่หัวแตกหัวแตก <laughs> นักเลงหัวแตก ไปเห่าเขาโดนเขาขย้ำเอาซะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่มีอะไรกินยังไม่ได้ไปหากับข้าวให้กินเลยสองตัว เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนพาพี่มดออกเดินแป๊บนึงเดี๋ยวไปกินข้าว ไปหากับข้าวให้ โอ้ยนั่นดูดื้อดูดื้อเมื่อวานอาบน้ำให้คนผมหยองก็อาบน้ำให้เจ้าบีซี เจ้าบีซี ดูสิโทรศัพท์แม่นั่นนี่ ตีสักบาท เมื่อวานมาเดินถึงตรงนี้เป็นตลอดไม่รู้อยากจะไปไหน สามแยกนี่ วันนี้ทำไมไม่เป็นล่ะพี่มด
มานำทางแล้วนะ
<laughs> บีซีนำทางเลยเดินอ้อมสระเลยเจ้าบีเจ้าซี บีซีก็แข็งแรงได้เดินกับพี่มด ตอนนี้เดินไปไหนไม่ได้บีซีวิ่งตามตลอด เดินรอบๆสระนะคะแม่ๆ ไปเลยบีซีไปไปไปวิ่งวิ่งเร็วเร็ววิ่งให้ทันพี่มดเลย เดินมาเร็วๆหนึ่งพี่มดเขาถึงบ้านแล้ว มามามา เดี๋ยวโดนเขากัดอีกมาเลยวิ่งมา ค่ะบีเจ้าซี ไปไปเร็วๆพี่มดเขาถึงบ้านแล้วเรายังเดินอยู่ข้างหลังอยู่เลย พี่มดเขาเดินเร็ว เดินรอบสระนี่ก็เกือบจะ2 กิโลมั้งนี่แม่ บีเอ้ยมามา อีกาเต็มต้นไม้เลยกา อีการอจะเข้าไปกัดของในบ้าน กำลังจะเดินเข้าบ้านนะคะพี่มดถึงบ้านก่อนแม่มดแล้ว อากาศมันร้อนนะคะเดินไม่ทัน เหนื่อยหอบ ผักบุ้งของเราก็แก่แล้วนี่ ฮะ อาเต้เดี๋ยวจูดิไปจู เดี๋ยวจูดิไปจูอันเต้ไอ้ไปพวกไอ้ว่ามา สงสัยไป เออน่ะไปว่าสงสัยเนาะ สงสัยเขาตามคิวเขาเลย ตามคิว ว่าจะ เอาดินมาลงให้พี่มอส พอดีรถดินเขาน่าจะตามคิว ไปไหนนั่นย่องไปไหนนั่น ไม่มีหญ้า พี่มดถึงบ้านแล้วนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะที่ เมตตาพี่มดตลอดมา บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะแม่ควานก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะฝากเมตตาติดตามพี่มดด้วยนะคะแม่แม่จ๋า ถึงบ้านเรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะ